สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบอนสีสวยๆกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนก็สามารถรับชมไปพร้อมๆกันก่อนได้ จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ เลี้ยงอยู่ในรางนะคะอันนี้ไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีเมื่อกี้นี่ค่ะ ขุนไก่นะคะ ขุนไก่ นี่ สวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกระแจะจันนะคะ กระแจะจันเป็นไม้ที่เขาเรียกไม้ใบไทยนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ โทนก็จะเป็นโทนไม้สีแดงนะคะ กระแจะจันที่เห็นด่างๆด้านหลังจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดแล้วก็อันนี้วันนี้มีมาแบ่งนะคะสำหรับสีลำพูนมีมาแบ่งหนึ่งต้นด้วย สีจะออกส้มๆแดงๆสวยมากนะคะ หน้าเงา ชื่อสีลำพูนนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นแววมายุรานะคะ แววมายุรา อันนี้เป็นไม้เก่ากับสีตอนเด็กๆพื้นจะออกขาวๆเขียวๆนะคะนะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวน นี่เลย สวยมาก นะคะ ก็จะแวะพาชมแม่พันธุ์เป็นยักษ์ปักลันนะคะ ยักษ์ปักลัน นะคะสีแดงๆจะเป็นซูสีไทเฮานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าโทนแดงนะคะ นี่เลยนะคะโซนนี้ อันนี้นางมัสซีนะคะ จะเป็นไม้หัวนะคะ แจ่มมากต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นางมัสซีค่ะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ไม้กัดสีขาวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่อ่าแปดสิบนะคะสำหรับเทพเทวฤทธิ์นะคะ จะกัดขาวได้ทั้งใบเลย ตอนเด็กๆก็จะเป็นใบสีเขียวนะคะชายชนนะคะต้นนี้จะเป็นไม้หัวกระถางห้านิ้วนะคะ กระถางประมาณห้านิ้วแบบนี้ป้ายแล้วค่ะ ก็ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ คุ้มมากนะคะ ชายชนใบแข็งก้านแข็งเลย อันนี้อันดามันนะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ อันดามันก็เป็นไม้เก่าใบแข็งนะคะ โทนจะสีเข้มๆแล้วก็มีเม็ดชมพูขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นขุนไก่นะคะ ขุนไก่ฟอร์มนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะ ขุนไก่เขาจะป้ายเขียวนะคะ นี่เลยสวยมาก อันนี้จะเป็นกรมพระยาดำรงนะคะ เป็นไม้มีหัวค่ะ กระถางนี้ก็จะได้สองต้นไปเลยนะคะ ในหนึ่งกระถางสำหรับกรมพระยาดำรงเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ หน้าเงาใบแข็ง ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกรมพระยาดำรง เจอพรหมพิมานมาหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะสำหรับพรหมพิมาน ป้ายสวยๆเลยนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ เนี่ยค่ะโทนสีก็จะเป็นโทนเข้มๆนะคะเป็นลูกไม้ก๊อกน้ำนะคะตัวนี้อันเดียวกันเลยอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวแล้วใบแข็งใบทนนะคะอ่าอันนี้สำหรับคนชอบฟอร์มกอกำลังแทงหน่อมาเลยอันนี้คือ นำโชคนั่นเองนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเป็นไม้หัวค่ะกำลังแทงหน่อกันขึ้นมานะคะ นำโชคค่ะ นี่ค่ะอันนี้บัวหิมะนะคะบัวหิมะ เนี่ยค่ะต้นนี้เขาแม่พันธุ์กำลังออกดอกอยู่นะคะเป็นไม้ที่แบสวยมาก นี่นะคะอันนี้คือต้นเดียวนะคะในกระถางนี้แต่ว่าเขาจะเป็นทรงใบที่แบออกแบบนี้นะคะ นี่บัวหิมะนะคะสีลำพูนนะคะต้นนี้มาพร้อมหน่อเลยขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับสีลำพูนดูสีเขานะคะสีลำพูนจะเป็นออกไม้ใบไทยโทนออกส้มๆนะคะมหาราชนะคะไม้ป้าย นี่มหาราชการกระแดงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะสำหรับมหาราชค่ะ อันนี้จะเป็น มหาพลนะคะมหาพลที่เป็นไม้เก่าแล้วก็ไม่ป้ายนะคะสีจะเป็นไม้กัดสีนั่นเองเขาจะมีเท้ามหาพลที่ป้ายด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบนะคะสำหรับมหาพลดูลายเขาค่ะสวยมากนะคะ นี่ ใบอาจจะน้อยหน่อยมีหัวแล้วทนมากนะคะอันนี้ไม่มีชื่อนะคะนี่สีจะออกเปิดๆสีสวยมาก อมส้มๆแดงๆนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะไม่มีชื่ออันนี้ขอเก้าสิบขอเป็นรหัสคอควายแล้วกันนะคะคอควายเก้าสิบค่ะอ่าอันนี้จะเป็นหางหงโบราณนะคะขออยู่ที่ต้นละอันนี้ขอเก้าสิบบาทนะคะกัดสีแล้วนะคะยิ่งตบพุ่มยิ่งสวยค่ะหางหงโบราณอันนี้เป็นลูกไม้นะคะโทนสีจะเป็นเหลืองส้มนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะลูกไม้เหลืองอันนี้ประชาค่ะสีหวานมากๆแล้วก็เส้นขาวไม้เก่าในตำรานะคะสำหรับประชาต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยมากใครสะสมไม้โทนชมพูหรือว่าชอบไม้เก่านะคะตัวนี้ก็สวยค่ะต่อไปอันนี้ก็หน้าเงาเหมือนกันแล้วก็กัดสีมาด้วยนะคะมีชื่อว่าอ่ามีสองชื่อเลยนะคะก็จะมีรัตนบุรีกับพญาไกรสรสิงหราชนะคะไม้มีหัวค่ะต้นนี้อันนี้ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทละกันนะคะแล้วโตขึ้นหน้าใบใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนารีแช่มช้อยนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ นารีแช่มช้อยค่ะตัวนี้อันนี้เป็นเขื่อนนะคะชื่อว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะแดงเขาจะแดงทั้งใบเลยขอบเขียวแบบนี้นะคะแดงเงาเงาใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะเขื่อนป่าสักค่ะสวยมาก แดงแดงนะคะอันนี้ดาวเพียงดินไม้เก่านะคะ นี่มาเป็นกอเลยสีเริ่มกัดแล้วด้วยนะคะกอนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับดาวเพียงดิน เนี่ยค่ะเป็นไม้เก่าน่าเก็บนะคะ โทนสีคล้ายๆพวกนกสดายุนะคะ สีสวยมาก ดาวเพียงดินค่ะ เม็ดจุดๆแดงๆ พื้นกัดแดงอมส้มนะคะ อันนี้จะเป็นมัคควานลังสรรค์นะคะมัคควานลังสรรค์ ต้นนี้ก็เริ่มมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นไม้นอกตู้ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบแล้วกันนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้คือมัคควานลังสรรค์ค่ะ ม้าแก้วนะคะ นี่ไม้เก่าม้าแก้ว อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับม้าแก้ว เนี่ยค่ะหน้าสวยมากแล้วใบแข็งนะคะ อันนี้ภูพิงนะคะภูพิง นี่ต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบนะคะ จะเป็นไม้ที่เริ่มมีหัวแล้วนะคะสำหรับภูพิงไซส์นี้นะคะ อันนี้นายเมืองนะคะ ตับวีรชนจะเป็นโทนชมพูนะคะ ใบยาว ใครสนใจนะคะ อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนายเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นขวัญดาวนะคะ สีเปิดเปิดเหลือบๆแล้วก็เม็ดแดงค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะสำหรับขวัญดาว สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะพอโตขึ้นพื้นก็จะเริ่มกัดเป็นสีแดงและเลื่อมานะคะ กวนอูนะคะ กวนอูต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะ เป็นแดงใบยาวขอบเขียวนะคะ ทรงใบจะคล้ายๆพวกมังกรท้องแผงนะคะ แต่เป็นไม้เก่าเลย อันนี้สองอุทยานนะคะ กัดเต็มๆแล้วแบบนี้นะคะ เป็นไม้หัวค่ะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็เส้นใบชัดใบแข็ง อันนี้นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชค สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ เขาจะเป็นใบผิวๆแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มคอมแพคเตี้ยๆค่ะ นกน้อยนำโชค อันนี้อินทระรังสรรค์นะคะ ไม้เก่านะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ หน้าเขาจะเป็นหน้าเงาๆนะคะสำหรับอินทระรังสรรค์ค่ะ อันนี้ราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์เดี๋ยวเม็ดเขาก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ ขออยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ ราหูอมจันทร์นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็น มีชื่อว่าเพชรสีนินนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทสวยมากนะคะ กัดสีเรียบร้อยเลย ดาราลายนะคะ อันนี้กัดสีเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ มีชื่อว่าดาราลายเม็ดทั่วใบเลย แล้วก็พื้นกัดสีแดงนะคะ อันนี้เป็นทศกัณฐ์หน้าทองแผงนะคะ ตัวแผงอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองแผงเม็ดจะเด่นๆแบบนี้เลย แต่เขาจะไม่ด่างมานะคะ อันนี้ไก่แดงแบบมีหัวนะคะ อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ สีสดมาก อันนี้บอนเก่านะคะ นี่จะมีหัวแล้วฟอร์มกอเลยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ ห้าสิบนะคะห้าสิบนะคะอันนี้เป็นเท้าจันทชนนะคะเป็นตัวแผงทั้งใบนะคะใบผิวสวยมากนะคะคือปกติแล้วเท้าจันทชนนี่ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะแต่อันนี้จะแผงมีหัวค่ะมีสองต้นในกระถางเลยอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเท้าจันทชนแผงค่ะอันนี้เป็นกาบตีเพชรนะคะกาบตีเพชรสวยมากอันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกาบตีเพชร อันนี้เป็นไผ่สีแดงนะคะแดงสดสวยมาก นี่อันนี้ขออยู่ที่แปดสิบนะคะสำหรับไผ่แดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นสาววาลินนะคะเป็นไม้มีหัวนะคะต้นนี้ก็นี่ค่ะมีสองต้นเลยนะคะใครสนใจขอหนึ่งร้อยบาทกัดสีเรียบร้อยนะคะสาววาลินเขาจะเป็นออกตอนเด็กๆสีจะออกเนี่ยค่ะเขียวอ่อนผสมเหลืองหน่อยนะคะพอโตขึ้นก็จะกัดสีมาอันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยค่ะสงขลาเวลากัดสีนะคะสวยมากหวานมากแล้วก็อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ อ่าที่หนูให้ชมไปนะคะสวยทั้งคู่เลยเป็นไม้กัดสีนะคะสาวเมืองสิงห์ตอนเด็กจะเขียวนะคะอันนี้เป็นนางรากสดแผงแดงนะคะใบยาวสวยมากนี่เลยใครสนใจอันนี้มีหน่อด้วยนะคะมีหัวแล้วกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะนางรากสดแผงใบยาวใบแข็งมากๆนะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะนางรากสดแผงอันนี้หนูหยิบออกมาให้ชมนะคะ นี่เลย ค่ะอันนี้เป็นทองสำริดนะคะตอนกัดเต็มที่นะคะก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยไม้เก่าฟอร์มคอมแพคค่ะนี้สุนทรภู่นะคะเผื่อใครสนใจนี้ไม้หัวค่ะ นี่นะคะมีหน่อเรียบร้อยมีหัวแบบนี้เลยนะคะใครสนใจกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะคะสุนทรภู่ฟอร์มกอใบแข็งใบหนานะคะอันนี้กำลังออกดอกพอดีเลยค่ะอันนี้เบญจรงค์น้ำทองนะคะออกดอกใบยาวเป็นฟอร์มกอมาเลยนะคะนี่ อยู่นอกตู้นะคะใครสนใจเบญจรงค์น้ำทองนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะคุ้มมากได้สามต้นเลยนะคะในกระถางนี้เนี่ยค่ะนายมั่นปืนยาวนะคะตอนกัดเต็มที่เขาก็จะเป็นแบบเส้นเขียวๆพื้นแดงนะคะสวยมากตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่นะคะต้นลูกจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะใครชอบอันนี้จะเป็นตอนเด็กออกสีเขียวนะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวเนี่ยค่ะยิ่งเข้าพุ่มเข้ากอยิ่งสวยนะคะ นี่จะเป็นนราทัศน์นะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้หน่อนะคะเส้นใบชัดแล้วฟอร์มพุ่งมากนะคะอันนี้นราทัศน์ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ม้าเฉียวตอนลายเขาเต็มที่นะคะตอนเด็กๆพื้นจะเป็นขาวแต่พอโตขึ้นลายเขาจะกัดแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ใบผิวสวยเลย